สวัสดีครับ พบกับบ่าวเป้ลำดวน channel อีกแล้วครับ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวอีกครับ ข้าวเหลืองแห้งแล้วครับ กลายเป็นสีทองแล้ว เนื่องจากมีฝนตกลงมาครับ ข้าวบางส่วนก็ล้มครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ ฝนตกครับ ฝนตกลงมาแต่กลางวานแล้วครับ แต่ก็ตกบ่หนักปานใด ทั้งตกทั้งลมครับ ข้าวก็เลยล้มครับ ฮะครับ ข้าวล้มครับพี่น้อง ฝนตกแล้วก็ลมนำก็เฮ็ดให้ข้าวล้มครับ ฝั่งนี้ก็ล้มครับ ข้าวกำลังเหลืองเลยครับพี่น้อง เหลืองหมดแล้วครับพี่น้องข้าว ฝนตกลงมาข้าวเลยล้มครับ ครับล้มหมดครับ แต่บ่ล้มนี่คือสิได้หลายครับ ใช่ไหม คือสิได้น้อยนี่ข้าวล้มนี่ครับพี่น้อง ทางนี้บ่ทันเหลืองครับ ถ้าทางใดมีเม็ดหลายแล้วลมมาฝนตกก็สิล้มครับพี่น้อง อ่าเป็นจ่อมๆกับทั้งพุ่นเหลืองเลยครับ อากาศครึ้มครับฝนตกครับพี่น้องฝนลิ่นครับ ฝนลิ่นห้ำเขาครับพี่น้อง กล่องสั่นแน่นะครับเด้อ เพราะว่าบ่ได้ถือไม้กันสั่นมานำครับ ออกมาเบิ่งเขาครับก็เลยมีโอกาสถ่ายให้พี่น้องได้ เบิ่งนำนะครับ ลมครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะส่ำก่อนนะครับเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่